อันนี้โครงการเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เป็นวัวของคณะครูซึ่งได้รวมเงินกันซื้อมานะครับมีอยู่3ตัวกับอีก1ตัวอยู่ในท้องก็ในราคา 50,000 บาท สำหรับมาเลี้ยงในบริเวณโรงเรียนซึ่งมีหญ้า ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือพวกไก่ที่โรงเรียนได้เลี้ยงเอาไว้ เพื่อส่งเสริมในเรื่องของอาหารกลางวัน สภาพของโรงเรียนบ้านนาบงตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อก็คือ โดยเป็นอัตลักษณ์ก็คือเป็นป่านะครับป่าซึ่งมี ต้นไม้ ใหญ่นะครับมากมายเลยทีเดียวถ้ามองมาแต่ไกลนี่ก็จะเห็นเป็นในลักษณะเหมือนกับเป็นป่าใหญ่ทีเดียวนะครับ โรงเรียนบ้านนาบงตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนี่ก็ เป็นโรงเรียนที่แยกออกมาจากตัวหมู่บ้านและห่างจากหมู่บ้านพอสมควรประมาณ1 กิโลเมตรนะฮะ อันนี้ก็คือสภาพภายในครับ อันนี้ก็คืออาคารเรียนตอนนี้อาคารเรียนซึ่ง ได้ปรับปรุงให้สวยงามและก็มี เขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้เล่นโดยกสทช.มาติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดย 3BB นะฮะ ก็จะไปดูเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนนะครับ ซึ่งมีโรงเรือนสำหรับ เลี้ยงไก่ อันนี้เป็นของโรงเรียนนะครับซึ่ง โรงเรียนได้จัดทำขึ้นมาเพื่อส่งเสริมในเรื่องของ อาหารกลางวัน อันนี้ก็คือไก่พื้นบ้านที่นำมาเลี้ยงเอาไว้โดยใช้ วัสดุท้องถิ่นมั่งและก็เศษอาหาร ไปกี่ตัวเนี่ยทั้งหมดจำได้บ่
ปีแล้วครับประมาณ50
โอ้ประมาณ50ตัว
ปีไปเลยล่ะ
อยู่ฝ่ายพุ่นก็มี
โครงการเกษตรยั่งยืนนะครับ
วัดป่าที่ว่าเขามาผมเคยมาคือวัดป่า
ผมว่าเป็นวัดป่า พอมาดูเป็นโรงเรียนป่า เข้าท่านะ ไม่เคยเห็นทักทีโรงเรียนป่าขนาดนี้
โอ้ยผมมาอยู่นี่นะ
ต้นไม้นี่กี่ปีครับอาจารย์นี่ต้นไม้นี่กี่ปีกะว่า
ฮะ ว่าย30 กว่าปีกับผมนี่ละปลูกกันอยู่นี่นะ
30 กว่าปีต้นนี้อย่าง
เนี่ยกฐินเทพาครับนี่เนี่ย
กฐินเทพาอ๋อครับ
นี่ ผมมาอยู่นี่แหละผมปลูกนี่
มีหลายต้นมีหลายชนิด
หลายเขาแมนเหมือนเลยนี่เป็นพันๆต้นบางหันมันบัดนี้หน้าไฟใหม่เลยมันก็เหลือ
อ๋อนี่กฐินเทพา อ๋อเป็นต้นกฐินเทพาเป็นไม้โตเร็ว
ครับไม่ตัวเร็วครับ
ในต้นอื่นก็มีเยอะแยะ
กับปลาดูอย่างต่างๆมีหมดเลยนี่
เดินไปบน
โอ้